สวัสดีครับเราก็อยู่ใน Minecraft P E Survivor ตามที่คนได้ร้องขอนะครับ ภาคสอง
ไม่ได้ร้อง ไม่มีคนร้องขอ
The Second Chapter วันนี้เราจะมา Survival ใน map High Tech Biome สวัสดีครับ นี่เป็น map นะครับ แต่เราจะใช้ map นี้ Survival ตั้งแต่พันนี้ต่อมาเพราะว่าให้โลก P Frame Save แม่งหายไปแล้วเนาะ เอ
เราก็จะมาเล่นหมัดแทนเลย
บ้านอยู่ไหนวะสัตว์
บ้านอยู่
พี่แทนไอ้พระเอก
นั่นไง
พระเอกของเกมนี้โดนโดนซอมบี้กัดแล้ว
อะไร
โดนซอมบี้กัดแล้ว
โดนละ โดนละ
โดนแล้ว โดนกัดแล้ว
อ่ามาดูใช้ไง
มันจะหยิบกุญแจแต่มีซอมบี้อยู่ นอนอยู่
โดนกัดแล้วก็ตายสิครับ
ไม่โดนมันโดนกัดแขนแต่ทหารมันยิง
โดนกัดแขนก็ต้องตัดแขน
แล้วมันแล้วมันแล้วมัน
เกม Dead Rising ใช่ไหม
แล้วมันมันบอกให้ไปหาคอมเบต
ซัมเบ็ด
นี่ไงบ้านโมเฮ้ย ข้างบน
คอมเบตเป็นวิธีเดียว
อู้บ้านใหญ่เว้ยเฮ้ย อู้ตามีฟาร์มข้างในด้วย คุณพอจะเห็นไหมครับ เฟรมครับช่วยเปิดไฟหน่อย
อืมได้กูตัดคลิปก่อนได้ปะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมถือเอง อ๋อฟาร์ม
ปิกาจูจูปิกาปิกาปิกาจูจู
มา
ปิกาจู
เออ อู้ผมนี่เกือบตกเลย
โอ้ยมืดมากเลยอะ
ห้องนอนอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย
อันนี้ตอนกลางคืนคุณก็เลยเห็นแต่แขน นี่คุณสว่างหน่อย โลกนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆ
ผมไม่เห็นเลย เดี๋ยว
โลกนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆ
อ่ะ โอ้ fuck เรากลับมาอยู่ที่เดิมครับ
ต้องใช้กระโดดลงมาทำไมไม่เสียเลือดเลย
นั่นสิ พี่ก็งงอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ยลองลองทุบลองลองโดดใหม่ดิ
เออทำไมไม่เสีย
เออจริงด้วยเนี่ย
ช่างน่าแปลกนะครับ เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรวะ
ลองทุบทุบไปเปล่า นี่นั่นห้องอะไรอ่ะ ลองกดหีบดูดิ หีบ
เฮ้ย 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 วืดป๊อก วืดป๊อก อืม ไม่น่าโง่ทำงี้เลยเนาะ อืม
ป๊อก
อืม
อืม
อืม อืม เอาไป ย
โอ้ยมืด
ฮู้ What the heck
ช่วย ช่วยช่วยถือช่วยถือหน่อยช่วยถือหน่อย
คุณเห็นไหมครับท่านผู้ชม
นักเลงคีย์บอร์ด
โอ้มี flint and steel ด้วยอะ
นี่แอนสตีนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มี potato ด้วย
เฮ้ยมาเล่นมาเล่นอะไรอ่ะมาเล่นอะไรอ่ะเมื่อกี้มาเล่นอะไรเนี่ยมาเล่นอะไร
ไม่รู้อะใส่ไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ไม่
inventory เต็มหรือยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราอันที่ยังไม่จำเป็นเลยเอาอย่างที่อันที่ยังไม่จำเป็นออกก่อนนะ อันนี้เหมือนจะยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
มันคือว่าแบบนี้เราไม่มีวันเสียพลังชีวิตเลยวะ
ไม่อะมั้งเดี๋ยวคงเสีย เอ๊ะนี่เรานมใช่ไหมเนี่ย
เอานมไป นมเอาไปแก้ผิดได้
อ๋อก็ดีสิครับ
เอาขวานขวานขวาน
คุณไม่บอกผมก็เอาอยู่แล้ว เฮ้ย
ขวานดิ
มีเนื้อไก่เนื้อหมูไข่
ไข่ไข่ไข่ใหญ่ไหม
อืม
ไข่ใหญ่ปะไข่ใหญ่ปะไข่ใหญ่ปะถามหน่อย
ฮู้
อีกเนี่ย
โอ้จะเฮ้ย อะไรนะ พายเหรอ
ใช่พายฟักทองที่จริงไม่ใช่พายฟักอยู่
โอ้
เมล็ดไม่แต่เมล็ดเท่านั้น
เอ้ย ข้างบนนี่
จะมีหีบนี่นะ
อาชิปบีโอ้โห
โอ้โหแค่หีบ
มีเตียงก็จะบอกตั้งนานแล้วครับ
อย่าอย่าลก at the bed
อ่า สวัสดีครับทุกท่านผมกลับมาแล้ว
สว่างสวยเหมือนเดิมด้วยเพื่อคือการการทำงานของเขานะหีบหีบนั่นอยู่ด้านเนี่ยคนคนเขาน่าจะอ๋อนี่นี่หีบสองอันเนี่ย
เออ มา ครับ
เตรียมตัวนะครับ
ครับ
อีกห้านาทีนะครับ
โอ้ ดูดิ ไม่มีเลย
อืม
อู้
งั้นก็
งั้นเดี๋ยวมาคืนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ